ทั้งหมดเจ็ดไร่นะครับผมนี่ติดถนนสาธารณะนี่บรรยากาศดีนะเนี่ยแถวไร่แถวสวนเขาก็ทำไร่ทำนากันแถวนี้นะนะครับผมทำไร่ทำนากันเต็มไปหมดเลยนะครับผมอยู่เออมันเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากจะได้ที่ดินในการสร้างบ้านปลูกบ้านเนาะเออในการที่แบบว่าอยู่แบบสงบสงบแบบนี้นะครับไฟฟ้าประปาของเราอ่ะมันก็อยู่ห่างประมาณสักสองสามร้อยเมตรนะครับผมเพราะว่าตรงนี้มันยังไม่หมู่บ้านมันสุดตรงนู้นนะตรงตรงต้นตาลนู้นนะเพื่อนนะหมู่บ้านนะนะ <laughs> เนี่ยผมต้องสู้กับลมอีกแล้วเป็นอีกวันนี้ต้องสู้กับลมนะครับผมเป็นปัญหาของการไลฟ์สดรีวิว <laughs> นะครับผมก็ยินดีต้อนรับแล้วกันโอ้โหเพื่อนเข้าชมเยอะเลยวันนี้นะครับผมยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องของจรูญศักดิ์ขายที่ดินนะครับผมก็ขอแนะนำตัวนะครับผมผมเป็นนายหน้าขายที่ดินนะครับผมอยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับแล้วผมก็จะมีการไลฟ์สดรีวิวนะครับผมในทุกๆแปลงอ่ายินดีต้อนรับคุณโจนี่มาแล้วมาแล้วอ่าคุณโจเฉลิมพลนะครับผมนี่เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับผมที่มีที่ทางที่จะขาย <laughs> เอออยู่ที่บางเลนอยู่ที่บางเลนนะครับผมอ่านี่มาแล้วเห็นไหมหัวใจส้มมาแล้วนี่